ครับในขณะนี้ผมได้พาทุกท่านลงพื้นที่มายังอ่าวดงตาลสัตหีบ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ สืบเนื่องมาจากว่าช่วงเช้านะครับได้มีนักท่องเที่ยวได้โทรศัพท์แจ้งเข้ามายังผมว่า ได้มีการพบวัตถุปริศนาจำนวนนับล้านเลยทีเดียวนะครับลอยดาษดื่นอยู่ทั่วอ่าวดงตาลแห่งนี้ ซึ่งเกรงว่าสิ่งที่พบนั้นอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าฝูงแมงกะพรุนทะเลนะครับ ซึ่งมีจำนวนนับล้าน สร้างความตกใจและหวาดกลัวให้กับผู้พบเห็น รวมถึงมีการตั้งข้อสงสัยและตั้งคำถามกันมากมายว่าวัตถุที่พบนั้นเป็นอะไร จึงขอให้สื่อนั้นช่วยเป็นสื่อกลางในการลงพื้นที่หาความจริงในเรื่องนี้ เอาละครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านลงพื้นที่ไปติดตามหาความจริงว่าวัตถุที่มีการพบนั้นในอ่าวดงตาลแห่งนี้คืออะไรนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาทุกท่านออกทำการสำรวจวัตถุปริศนานี้นะครับ ซึ่งในขณะนี้ผมได้นำโดรนขึ้นบินออกจากชายฝั่งอำเภอสัตหีบ หรืออ่าวดงตาลสัตหีบนะครับ ซึ่งในขณะนี้โดรนได้บินขึ้นเหนือท้องทะเลแล้ว และแจ้งว่าในขณะนี้คุณอยู่ในที่ระดับความ ไกลจากชายฝั่งออกไปประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ อยู่ที่ระดับความสูง สิบ เมตร ก็ได้พบวัตถุปริศนาตามที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านแล้วนะครับว่าวัตถุลักษณะมีลักษณะคล้ายกับสิ่งมีชีวิตหรือที่เรียกว่า แมงกะพรุนนะครับ แมงกะพรุนทะเลซึ่งชาวบ้านนะครับที่มองจากชายฝั่งออกมานั้น เชื่อว่าสิ่งที่ลอยเป็นแพเป็นวงกว้างในรัศมี หนึ่ง กิโลหรือ สอง กิโลเมตร เต็มทั่วอ่าวสัตหีบแห่งนี้นะครับ น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า ฝูงแมงกะพรุนทะเลนะครับ ในขณะนี้ผมได้นำโดรนบินอยู่ที่ระดับความสูง สิบ เมตร โดยที่ผมเองนั้นยังไม่กล้าที่จะลงไปใกล้มากนัก เพราะผมเกรงว่าวัตถุปริศนานี้อาจจะเดินทางมาจากนอกโลกก็เป็นได้นะครับ แต่ในขณะนี้โดรนของผมนั้นยังไม่ได้ถูกการรบกวนจากสัญญาณแต่อย่างใด และยังสามารถเคลื่อนตัวในทะเลได้เป็นปกติ ผมนั้นได้เก็บภาพในรัศมี วงกว้างกว่า หนึ่ง กิโลเมตรนี่นะครับ ผมจะบินโดยรอบให้ทุกคนได้เห็นในมุมสูงก่อนนะครับว่า มวล วัตถุปริศนานี้มีจำนวนนับล้านชิ้นเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งกำลังลอยเป็นแพกำลังเคลื่อนตัวออกจากชายฝั่งสัตหีบแห่งนี้ มุ่งหน้าออกไปกลางทะเล ของอ่าวสัตหีบนะครับ นี่นะครับเป็นภาพที่วัตถุปริศนานี้กำลังเคลื่อนตัวออกสู่กลางทะเล ผมเริ่มลงบินต่ำลงมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้เห็นในระยะใกล้ๆนะครับ แต่ด้วยสายตาในโดรนที่ผมมองไปในจอนั้น ก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ชัดเจนว่าวัตถุปริศนานี้คืออะไร แต่มีลักษณะคล้ายกับ ปะการังเทียม หรือคล้ายกับลักษณะของก้อนไขมันนะครับ เป็นสีขาวๆครีมๆ เมื่อถูกแสงแดดกระทบลงนะครับ แล้วยิ่งมองมาจากในระยะไกล หรือ นอกชายฝั่งนะครับ ก็จะยิ่งเห็นว่ามันเป็นลักษณะสีเหลืองอ่อนคล้ายกับปะการังเทียม ซึ่งผมเองก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้นะครับ แต่ทุกท่านเห็นไหมครับว่ามันมีจำนวนมหาศาลอย่างมาก มันทำให้เกิดความสงสัยและเกิดความตั้งคำถามขึ้นมากมายของผู้ที่มองเห็นจากชายฝั่งออกไปว่า วัตถุปริศนาเหล่านี้เป็นสัตว์ทะเลหรือเป็นวัตถุอันตราย รวมถึงเป็นขยะ ในทะเลหรือไม่นะครับ แต่ผมบอกกับท่านตรงๆก่อนนะครับว่าภาพที่ปรากฏตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกขนลุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการประมวลภาพทั้งหมดให้ทุกคนนั้นได้เห็นกันเป็นวงกว้าง เป็น ลักษณะที่ ดังปรากฏในภาพนะครับ ทุกท่านเคยเห็นไหมครับ แต่ผมเองนั้นตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้และเกิดเป็นคนสัตหีบก็ยังไม่พบวัตถุในลักษณะนี้ และลอยอยู่ในทะเลจำนวนมากขนาดนี้ ตอนนี้นะครับผมเริ่มลงมาในระยะที่ สอง เมตรจาก ระดับน้ำทะเลนะครับ ซึ่งท่านอาจจะได้เห็นวัตถุปริศนานี้ใกล้ๆแล้วนะครับ แต่ผมเองนั้นจะยังไม่หาคำตอบให้ในตอนนี้ เพราะเราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าลักษณะวัตถุที่ลอยอยู่ในทะเลเป็นลักษณะอย่างที่เห็นในภาพนี้มันคืออะไรนะครับ แล้วมันมาจากไหน มันมีจำนวนมากมายขนาดนี้ได้เช่นไร แล้วทำไมมันถึงถูกลอยอยู่ในทะเลในลักษณะเป็นแพหรือเป็นการกระจายตัวเป็นวงกว้างอย่างที่ปรากฏนะครับ ซึ่งหากที่การมองในลักษณะตอนนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่นะครับ เพราะเราก็ยังไม่สามารถบอกได้ แต่เป็นลักษณะคล้ายๆกับก้อนไขมัน หรือเป็นลักษณะ สิ่งที่เป็นเหมือนคล้ายปะการังเทียมหรือไม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงมีคำตอบในใจมากมายนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมเองจะพาทุกท่าน ไปหาความจริงในเรื่องนี้กันนะครับว่าวัตถุจำนวนนับล้านที่แผ่เป็นวงกว้างกระจายนะครับ อยู่ในอ่าวสัตหีบณเวลานี้ และกำลังเคลื่อนตัวออกนอกสู่ท้องทะเลนั้นเป็นอะไรนะครับ ซึ่งหลังจากนี้อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปตามหาจุดกำเนิดของ วัตถุปริศนาหรือสิ่งปริศนาที่ลอยอยู่ในทะเลตอนนี้ ว่า สิ่งเหล่านี้นั้นได้มาจากที่ใด แล้วเป็นวัตถุอะไร แล้วเป็นอันตรายหรือไม่นะครับ แต่จะเป็นอะไรนั้นเอาละครับ หลังจากนี้ไปพบคำตอบและไปหาคำตอบในเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ ครับภาพที่มีความดาดดื่มที่มีลักษณะคล้ายกับแมงกะพรุน หรือว่ามีลักษณะคล้ายกับปะการังนะครับ ที่ลอยอยู่ดาดดื่นทั่วอ่าวดงตาลสัตหีบนะครับ ที่ทุกท่านได้เพิ่งชมภาพไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ พาทุกท่านลงพื้นที่มาหาคำตอบนะครับว่า สิ่งที่ลอยเป็นแพอยู่ในทะเลนะครับ และได้ดาดดื่นไปทั่วอ่าวเนี่ย เป็นอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้อยู่ในจุดที่มีการก่อสร้างการทำเขื่อนนะครับ ในลักษณะการทำเขื่อนที่นั่งเนี่ยนะครับ ซึ่งในจุดนี้นะครับก็ได้มีการนำดินทรายดินอะไรประเภทดินละเอียดนะครับ มาลงนะครับ ซึ่งตอนที่เกิดเหตุนะครับ ที่ได้มี ลักษณะ เหมือนคล้ายปะการังหรือแมงกะพรุนลอยแพอยู่ในทะเลนั้นนะครับ ดาดดื่นไปทั่วอ่าวนะครับ ตอนนี้ผมก็มาหาคำตอบให้กับทุกท่านนะครับ ซึ่งสิ่งที่พวกเราเห็นนะครับ นั่นก็คือ ทรายนะครับนี่นะครับ เป็นทรายละเอียดที่มีการก่อตัวกันบนผิวน้ำนะครับ เป็นลักษณะทรายละเอียดอย่างที่ทุกท่านเห็นในตอนนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเม็ดทรายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านลงไป เห็นกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เป็นเม็ดทรายนะครับ เดี๋ยวผมเอามือจับให้ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ เป็นทรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ เป็นเม็ดทราย เป็นทรายที่มีความละเอียดอย่างมากนะครับ และได้เกาะตัวกันอยู่บนผิวน้ำเป็นลักษณะคล้ายฟองอากาศ หรือคล้ายๆกับลักษณะ ปะการังอ่อนนะครับ หรือหากมองในระยะสายตาไกลๆนั้นก็จะคิดว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นคือฝูงแมงกะพรุนขนาดใหญ่มหึมานะครับกำลังบุกเข้ามาจู่โจมอ่าวสัตหีบนะครับ ก็ วันนี้ผมได้พาทุกท่านมาหาคำตอบกันแล้วนะครับว่า สิ่งที่ทุกท่านกำลังคิดว่าเป็นแมงกะพรุนหรือเป็นปะการังหรือเป็นสิ่งอะไรก็ตามนะครับ ตอนนี้เราก็ได้คำตอบชัดเจนแล้วนะครับว่า สิ่งนั้นคือทรายนะครับนี่นะครับเป็นเป็นทรายละเอียด ก็ไม่ได้มีความอันตรายใดๆนะครับ นี่นะครับผมก็หาคำตอบให้กับทุกท่านแล้วนะครับ เอาละครับก็นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความสวยงามอย่างหนึ่งนะครับซึ่งทรายเหล่านี้เมื่อถูกคลื่นซัดก็จะ สลายลงในทะเลนะครับ เอาละครับ ก็หมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับเดี๋ยวหากมีสิ่งใดแปลกๆหรือมีสิ่งใดที่น่าสนใจผมจะพาทุกท่านมานำเสนอกันต่อไปนะครับ นี่นะครับเป็นทรายละเอียดนะฮะ โอเคครับแล้วมีโอกาสได้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ